สวัสดีครับ ผมคุณแมนป่าปูนนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องให้ทุกคนทราบ โดยเฉพาะแฟนๆ ผู้ติดตาม YouTube ช่อง GMM Karaoke นะครับ โปรดสังเกต คอมเมนต์ของ account นี้นะครับ Win Thai Channel 3037 แอคนี้เขาขอเพลงแบบถี่มาก ถี่แบบ ถี่ไม่หยุดเลย บางเพลงก็ มีขอต่างค่ายก็มีนะ แต่เขาบอกว่าเขาเว้น RS ไว้แล้ว ผมล่าสุดผมเข้าไปเตือนเขา แต่เขาก็ ไม่ฟัง นั่นแหละครับ ทุกคนที่ กำลังติดตามช่อง YouTube ได้เข้าไปดูคลิป คาราโอเกะเพลงต่างๆของค่ายแกรมมี่ จะเห็นคอมเมนต์ของแอคนะ account นั้นตลอดเลย ทุกคนรำคาญไหมครับ ผมก็รำคาญนะครับ บางที account นั้นน่ะ มันขอแบบ เกือบ100คอมเมนต์น่ะ นั่นน่ะสิ ขอแบบ น่าจะเกือบพันข้อความแล้วมั้ง นั่นแหละครับ ก็ฝาก แฟนๆ YouTube ช่อง GMM Karaoke ไป เช็คไปเตือน กันเยอะๆนะครับ เผื่อหวังว่าแอคนั้นจะได้ไม่มา คอมเมนต์อะไรแบบนี้อีกนะครับ ฝากไว้ตรงนี้นะครับ
อยู่ชั้น